สวัสดีค่ะ มาเจอกันกับเสื้อแบรนด์แท้มือสองสาวอวบค่ะลูกค้า แต่วันนี้บอกเลยว่าไซส์ใหญ่ได้กันไปหลายคลิปแล้วนะคะลูกค้า มาเจอกับไซส์เล็กบ้างนะคะลูกค้าสำหรับ EP นี้จะเป็น EP ที่ 34 เสื้อแบรนด์ US สาวอวบค่ะลูกค้ามือสองสะอาดพร้อมใส่นะคะรอบอกจะอยู่ที่ 36 ได้ถึงนะคะลูกค้า 42 นิ้วกันไปเลยค่ะลูกค้าสวยๆโป๊ะๆปังๆ มาชมในคลิปนี้กันได้เลย และสำหรับสาวไซส์อวบไซส์นี้นะคะ ลูกค้าจ๋าเป็นสาวใช้แบบกระทัดรัดค่ะลูกค้าอวบแต่กระทัดรัดนะคะ ลูกค้ารอบอก 36 ได้ถึง 42 นิ้ว วันนี้น้องเนสจะขึ้นเป็นรหัสตัว M นะคะ ลูกค้าตัว M นะ เดี๋ยวขึ้นรหัสให้ตรงนี้นะ เป็นรหัสตัว M นะคะ ลูกค้าทันคลิปเลย แล้วก็ลูกค้าฟังรหัสแล้วก็รอบอกนะคะ ลูกค้าเพราะว่าน้องเนสจะมีตั้งแต่ไซส์ 36 ถึง 42 นะคะ ลูกค้า มาเดี๋ยวเรามาดูแบบกันเลยนะคะ ลูกค้า เปิดมาตัวแรกเลยสำหรับผ้าชีฟองค่ะลูกค้าตัวนี้สาวไซส์ไม่เกิน 36 นิ้วค่ะ ลูกค้ารหัสคือ M1 นะคะ ลูกค้าใหม่ห้อยป้ายเลยลูกค้า มูลค่าตัวนี้ถ้าแบบงานเซลล์แล้วนะลูกค้าจะอยู่ที่ประมาณ 14 เหรียญด้วยกันค่ะลูกค้าคูณ rate 35 ได้เลย อันนี้คือราคาต้นทุนนะคะ ลูกค้าใครจะรับนะแม่กับราคาเดียวเลยค่ะ คลิปนี้ค่ะลูกค้า 149 บาทเอาไปเลยค่ะ งานเสื้อแบรนด์นะคะ ลูกค้ารวมแบรนด์ US เลยเนาะแล้วก็ใครจะรับนะแม่รหัสคือ M1 ตัวยาวเป็นชีฟองแบบเนื้อผ้าละเอียดค่ะลูกค้าแล้วก็สามารถผูกโบได้ค่ะลูกค้าตัวนี้จะเป็นสไตล์เสื้อคลุมนะคะ ลูกค้ารหัสย้ำนะคือ M1 นะคะ มาดูต่อที่รหัส M2 เลยนี่ค่ะ ไม่ห้อยป้ายส่วนมากจะเป็นแบบงานห้อยป้ายนี่แหละแต่ว่าพอซักแล้วป้ายมันอาจจะหลุดนะคะ ลูกค้าดูสัญลักษณ์เป็นแบบความหลุดกุ้งแล้วกันเนาะตัวนี้อกไม่เกิน 36 ค่ะ ลูกค้ารหัสคือ M2 สไตล์แบบทางการทางการหน่อยสามารถใส่ไปงานได้ค่ะลูกค้าสำหรับงานผ้าคอตตอนและตัวนี้ดีไซน์คอปกเป็นแบบงาน V พับค่ะลูกค้าแล้วก็นี่เลยตกแต่งด้วยงานเข็มขัดเก๋ๆกันไปเลยค่ะ ลูกค้าสามารถ match แบบทางการใส่กับงานแบบกางเกงยืดๆแบบนี้ได้ค่ะลูกค้ารหัสคือ M2 นะคะ ลูกค้าอกได้ 36 นิ้วไปเลยนะคะ เนื้อผ้าดีเลยลูกค้าแล้วก็ใหม่ด้วยราคาแค่ 149 บาทค่ะลูกค้าต่อกันที่รหัส M3 ความน่ารักมาแล้วลูกค้ากับลายผ้าริ้วๆค่ะ ลูกค้าตัวนี้คือ M3 นะอกตัวนี้จะอยู่ที่ 38 นิ้วค่ะลูกค้ารหัส M3 จะเป็นสไตล์แบบชีฟองแขนข้อศอกพับแขนและมีติดกันโป๊ให้ด้วยลูกค้าเป็นแบบหน้าสั้นหลังยาวค่ะลูกค้ารหัสคือ M3 นะคะไม่เกิน 38 นิ้วต่อกันที่ใครชอบลินินค่ะลูกค้าโดยเฉพาะเลยลูกค้าลินินที่ราคาแบบประหยัดสุดๆค่ะลูกค้ารอบอกตัวนี้ไม่เกิน 38 ค่ะลูกค้ารหัสคือ M4 เป็นลินินเนื้อผ้านิ่มค่ะสไตล์งานเชิ้ตแล้วก็กระดุมเรียงยาวค่ะลูกค้าตัวค่อนข้างยาวนะคะ ลูกค้าสำหรับใส่ไปงานก็ได้ใส่เที่ยวก็ได้ค่ะลูกค้ารหัสคือ M4 นะคะ ลูกค้าอกไม่เกิน 38 นิ้ว มาต่อกันที่รหัส M5 แบรนด์นี้ลูกค้าหลาย ๆ ท่านรู้จักแน่นอนค่ะลูกค้าสำหรับแบรนด์ H&M ไปเลยนี่นะคะ ลูกค้าไม่แบบมีหนวดกุ้งเลย อกไม่เกิน 38 นิ้วค่ะ อกเล็กตั้งแต่36 ก็ใส่ได้ 34 32 34 ลูกค้าขึ้นไปเลยนะ ไม่เกิน 38 ค่ะ ความน่ารักก็คือนี่ แขนจะเป็นแบบเหมือนตุ๊กตาและลายผ้าสไตล์ใส่ฝอเลยค่ะลูกค้า H&M ในราคา 149 แม่ แถมจัดส่งฟรีด้วย รหัสนะคะคือ M5 นะคะ มาต่อกันที่รหัส M6 กันเลย นี่ค่ะทุกคน ชีฟองเนื้อผ้าละเอียดเลยลูกค้า อกได้ 38 นิ้วและเป็นงานปักสวยๆ ลูกค้า อันนี้มีความแบบชีฟองพรีเมียมค่ะ ลูกค้าเนื้อผ้าแบบทิ้งตัวนี้มากแล้วก็นวลๆด้วยค่ะ ลูกค้าจะเป็นแบบกระดุมเรียงยาวเลยค่ะ ลูกค้านี่สวยสไตล์คลาสสิกเลยค่ะ ลูกค้ารหัสคือ M6 นะคะ อกไม่เกิน 38 นิ้วค่ะ ลูกค้า 149 เหมือนกันค่ะทุกคน และมาต่อกันที่รหัส M7 นะคะ ทุกคนนี่เลยไซส์ฝอนิดนึง ตัวนี้จะมีความแบบสแปนเด็ก C2 ค่ะลูกค้าอกได้ 38 นิ้วค่ะลูกค้า แขนอยู่ประมาณระดับข้อศอก นิ่มๆ แล้วก็ยืดๆค่ะลูกค้า เป็นตัวแบบมีซับในนะ รหัสคือ M7 นะคะ ลูกค้า อกไม่เกิน 38 นิ้วลูกค้าดูนี่ ดีไซน์จะมีตกแต่งด้วยงานแต่งขอบด้วยงานลูกไม้ด้วยค่ะลูกค้า ยืดหยุ่นได้ดีแม่ รหัสคือ M7 นะคะ อกไม่เกิน 38 นะ ใครอยากได้แบบเพิ่มเติมใหญ่กว่านี้มีไหมน้องเนทมีค่ะลูกค้า เดี๋ยวเราไปชมอก 40 ถึง 42 นิ้วกันเลยค่ะ มาต่อกันที่รอบอก 40 นิ้วค่ะนี่เลย สีเด่นสะดุดตามากค่ะลูกค้ารอบอกไม่เกิน 40 นะคะ น้องเนทจะมีด้วยกันประมาณ 6 ตัวนะ เดี๋ยวเรามาดูกันทีละตัวเลยค่ะลูกค้าสำหรับรหัส M8 ค่ะลูกค้านี่ มีความแบบเท่ๆด้วย รหัส M8 นะ อกได้ 40 นิ้วค่ะ เป็นชีฟอง คอวีทวิตลงมาค่ะลูกค้า แล้วก็รุ่นแบบมีกระเป๋านะคะ งานจะเป็นงานกระดุมยาวเลย แล้วก็ปลายแขนจะเป็นงานปลายแขนแบบมีกระดุม 1 เม็ดและสามารถคล้องติดกระดุมเป็นงานแขนข้อศอกได้ค่ะลูกค้า ชีฟองเนื้อละเอียดมากค่ะลูกค้ารหัสคือ M8 นะคะ อกได้ 40 นิ้วไปเลยแม่ ราคาประหยัดค่ะลูกค้าสำหรับสาวไซส์เล็กวันนี้จัดให้จุกๆกันไปเลยค่ะลูกค้า มาต่อกันที่รหัส M9 อันนี้น่ารักเลยค่ะ ลูกค้าจะเป็นแบบงานผ้าเลยอนค่ะลูกค้า ยืดยืด นิ่มๆ แล้วก็เด้งๆค่ะลูกค้า ยืดหยุ่นได้ทั้งตัวเลยด้วยสำหรับสาวไซส์นะลูกค้าไม่เกิน 40 นิ้วนี่ ดีไซน์จริงๆ มันเป็นแบบนี้ค่ะลูกค้านี่ แบบนี้เป็นงานแบบงาน 2 in 1 ลูกค้านี่ค่ะ งาน 2 ชิ้นติดกันแล้วก็ข้างในจะเป็นแบบ ระบายขนมชั้นด้วยค่ะลูกค้ารหัสคือ M9 นะคะ สาวไซส์เล็กตั้งแต่ 2 3 4 ก็ใส่ได้ค่ะลูกค้าแล้วตัวเนี้ยสามารถแบบใส่ไปงานได้เลยค่ะ ลูกค้ามีความแบบกรุยกายด้วยแม่100กว่าบาทออกงานได้ค่ะ ลูกค้ารหัสคือ M9 นะคะ อกไม่เกิน 40 นิ้วนะ มาต่อกันที่รหัส M10 อันนี้สวยเป็นแบบสไตล์ใส่ฝอค่ะ ลูกค้ารอบอกไม่เกิน 40 นิ้วค่ะ ลูกค้านี่ป้ายกูดวิวงานห้อยค่ะ ลูกค้าตัวนี้จะมีความแบบสแปนเด็ก C2 ค่ะทุกคน แขนเลยข้อศอกเป็นแบบแขนกระดิ่งกระดิ่งค่ะ ลูกค้างานแบบมีซับในนะ รหัสคือ M10 นะคะ ลูกค้าอกได้ 40 นิ้วแม่ แม่สามารถเอาไป match แบบกับกางเกงยีนก็ได้นะลูกค้าหรือว่าใส่กับงานกางเกงเอวสูงได้ค่ะลูกค้ารหัสคือ M10 นะคะ ส่วนรหัส M11 อันนี้เพิ่มเติมสำหรับใครที่ชอบสไตล์งานคอปกเชิ้ตค่ะลูกค้ารหัส M11 นะแม่นะอกได้ 40 นิ้วค่ะ แล้วก็จะเป็นงานชีฟองแบบเนื้อผ้าละเอียดค่ะลูกค้ากระดุมเรียงหน้ายาวเลยแม่ อันนี้น่ารักละมุนมากค่ะลูกค้ารหัส M11 นะคะ ไม่เกิน 40 นิ้วค่ะ ส่วนรหัส M12 มีความแบบไฮโซไฮโซขึ้นมาหน่อยค่ะลูกค้า อันนี้แบบวัยรุ่นเลยนะ จริงๆแล้วอ่ะลูกค้าสามารถ F ให้ลูกให้หลาน ให้แบบว่า คนอื่นใส่ได้ด้วยนะลูกค้าสำหรับใครที่บอกว่าอยาก F เผื่อนะ ตัวนี้น่ารักสุดๆค่ะลูกค้า ผ้าจะเป็นแบบสไตล์งานผ้าแบบ bubble bubble ค่ะลูกค้า เป็นงานเหมือนงานผ้าเลยอนนะคะ ลูกค้าแล้วก็มีความแบบ วูพีชหน่อยๆค่ะลูกค้ารหัส M นะคะ ลูกค้า 12 ชายสวยลูกค้าตัดด้วยงานแบบลายสกอตด้วย อันนี้เป็นงานตัวยาวค่ะลูกค้ารหัส M12 ไม่เกิน 40 นิ้วปัดไปเลยนะคะส่วนรหัส M13 ตัวนี้ ความคุณนายเพิ่มเติมคอจะเป็นแบบงานคอระยะค่ะ ลูกค้ากับผ้าชีฟอง รหัส M13 นะ สัญลักษณ์มีความแบบใหม่เลยค่ะ ลูกค้า เพราะว่าตัวนี้ขายแบบเซลล์อยู่ที่ Goodwill นะคะ ลูกค้าประมาณ 7 เหรียญได้ลูกค้าคูณ rate 35 นะ รหัสนะคะ M13 ชีฟองแขนยาวค่ะ ลูกค้าตัวนี้จะเป็นแบบสไตล์งานเชิ้ตกระดุมหน้า แล้วก็เพิ่มความเก๋ก็คือคอระยะเราสามารถแบบปลดกระดุมออกได้ค่ะลูกค้า ตัวนี้จะเป็นรุ่นแบบมีกระเป๋าด้วย รหัสนะคะ M13 อกได้ 40 นิ้วกันไปเลยค่ะ ส่วนใครที่เล็งนะคะ ลูกค้าตัวที่เนสใส่นะ ตัวที่เนสใส่จะเป็นสาวไซส์ไม่เกิน 38 นิ้วค่ะ ลูกค้า ลายริ้วๆค่ะ ลูกค้าน้องเนสปกติอก 34 นะหน้าผ้าตัวนี้ได้ถึง 38 นิ้ว แล้วก็เป็นงานแขนข้อศอกค่ะ ลูกค้าคล้องติดกระดุมได้ค่ะ ลูกค้ารหัสคือ M พิเศษค่ะ ลูกค้าขออนุญาตเป็นแบบ M พิเศษนะ แต่อกไม่เกิน 38 ค่ะ ลูกค้า มาต่อกันที่รอบอกใหญ่สุดเลย 42 นิ้วค่ะลูกค้า 6 แบบด้วยกัน ใครอยากได้ไซส์ประมาณ 42 นะคะ ลูกค้า มาชมต่อเลยค่ะลูกค้า เอาตัวแรกไปก่อนเนาะ ปัวปังมากกำมะหยี่ ลูกค้าจ๋างานกำมะหยี่นะ ใครที่ชอบอก 42 นะคะ มาดูเลยถูกใจแน่นอนค่ะ สำหรับไซส์ 42 มาแล้วค่ะลูกค้าไซส์ใหญ่สุดในคลิปนี้เลยนะคะ ลูกค้าเริ่มตัวแรกกันเลยนะคะ ลูกค้ารหัสคือ M14 นะคะสาวไซส์ไม่เกิน 42 นิ้วค่ะบอกเลยว่าแซ่บมากแล้วมันเป็นแบบกำมะหยี่เนื้อผ้า นิ่มๆละมุนละมุนแล้วก็เล่นไฟสุดๆ ลูกค้าเซ็กซี่เวอร์เวอร์เลยค่ะ ลูกค้าระดับแบบตัวแม่มากค่ะ ลูกค้ารหัสนะคะ M14 นะ ใส่กับยีนเท่ๆได้เลยค่ะ ลูกค้าหรือใครจะชอบใส่แบบกับงานแบบว่ากางเกงยืดๆได้รหัส M14 นะคะ สวยมากลูกค้าดูนี่ งานแบบละเอียดมากค่ะลูกค้ารหัส M14 149 บาทเช่นกันจ้า ต่อกันที่รหัส M15 ค่ะลูกค้า มาถึงความแบบยืดหยุ่นเลยอนเลยอนค่ะลูกค้าสไตล์แบบคลาสสิกใส่ได้บ่อยๆค่ะ ลูกค้ารหัส M15 อกได้ 42 นุ่มยืดคอวี มีดีไซน์ความแบบคล้องๆสไตล์แบบว่ามีความแบบว่ามิติของผ้านะลูกค้ารหัสคือ M15 ค่ะลูกค้า ตัวค่อนข้างยาวค่ะลูกค้ารหัส M15 ไม่เกิน 42 นิ้วนะคะ ส่วนมาแบบความเท่สลับกัน เราจะมีทั้งหวานมีทั้งเท่มีทั้งแซ่บเลยค่ะลูกค้า M16 นะคะตัวนี้เป็นงานแบบลายผ้าเปลือกไม้เปลือกไม้กับงานผ้าชีฟอง รวมซาฟารีมาอยู่ในลายผ้าเลยค่ะ ลูกค้าใครที่แบบว่าชอบใส่แบบงานแบบรวมลายผ้ามาเลยค่ะ ลูกค้าน่ารักมากรหัส M16 นะคะ อกได้ 42 นิ้วค่ะ ดูความผ้าใกล้ๆนี่ ก็จะเป็นแบบริ้วเปลือกไม้ งานแบบเนื้อผ้านิ่มๆค่ะลูกค้า สามารถเอามา match กับกางเกงโทนเข้มแบบนี้ก็สวยค่ะลูกค้ารหัสคือ M16 นะคะ ตัวนี้นะแม่ 149 บาทเช่นกันค่ะลูกค้า ต่อกันเลยสีสันสดใส รหัส M17 นะคะ ตัวนี้จะมีความแบบเนื้อผ้านวลๆสไตล์ชีฟองแบบเนื้อหนาค่ะลูกค้ารหัส M17 นะคะ อกตั้งแต่ 38 40 ก็ใส่ได้ค่ะลูกค้า ตัวนี้สามารถใส่ได้ 2 แบบก็คือทรงปล่อยตรงหรือจะผูกชายด้านล่างแบบเก๋ๆแบบนี้ได้ค่ะลูกค้ารหัสคือ M17 นะคะ ลูกค้าอกได้ 42 เช่นกัน และต่อมาที่รหัส M19 โทนสีฟ้าประจำเดือนสิงหามาแล้วค่ะลูกค้าสำหรับใครที่ตามหาเสื้อสีฟ้าใส่งานช่วง วันแม่เนอะลูกค้าตัวนี้เลยเป็นชีฟองแบบ 3D รุ่นน้องเฟื่องฟูค่ะลูกค้าตัวนี้จะมีความแบบตกแต่งผ้านูนขึ้นมาค่ะ แล้วก็จะเป็นชีฟองที่เนื้อผ้าละเอียดเหมือนเดิมค่ะ ลูกค้าจ๋าตัวยาวค่ะลูกค้ารหัส M19 อกได้ 42 นิ้วนะคะ ลูกค้า ส่วนใครที่ว่าเลข M18 หายไปไหนอยู่นี่ลูกค้ารหัส M18 คือที่น้องเนสใส่เลย มีความกรุยกายเลยค่ะ ลูกค้าเป็นชีฟองนะคะ ลูกค้ารหัสที่เนสใส่คือ M18 นะ อกได้ 42 เป็นคอวี และตัวชีฟองตัวนี้จะเป็นแบบระบายชั้นมีซับในค่ะ ลูกค้าบอกเลยว่าใครที่อกเกินเอาใหญ่กว่านี้นะ อกเกิน 36 ขึ้นไปคว้าได้เลย แล้วชายด้านล่างจะเป็นแบบทรงกว้างไม่ต้องกลัวติดสะโพกค่ะ กุยกายสุดๆแม่ราคาประหยัดแค่ 149 บาทเท่านั้นค่ะลูกค้าแถมโปรโมชั่นนะคะ ลูกค้า จัดส่งฟรีไปเลยค่ะลูกค้าสำหรับแม่ๆท่านไหนที่เป็นเคสโอนนะคะจะส่งฟรีเลยนะส่วนอยากเพิ่มเติมบริการปลายทางมีเช่นกันค่ะลูกค้าบวกเพิ่มแค่30 บาทเท่านั้นอันนี้จะเป็นแบบซื้อความสะดวกสบายที่เราแบบสามารถจ่ายเงินหน้าบ้านกับพี่ขนส่งได้เลยนะแม่นะสำหรับบริการปลายทางนะคะลูกค้าสำหรับคลิปนี้วิธีการสั่งง่ายๆเลยนะลูกค้าดู EP หน้าจอรหัสสินค้าแล้วก็แจ้งเลยค่ะลูกค้าว่ารหัสตั้งแต่ M1 ถึง M นะคะลูกค้า19ลูกค้าชอบตัวไหนลูกค้ามีแค่อย่างละหนึ่งนะเพราะว่าสินค้างานเสื้อแบรนด์ตรงนี้จะมีแค่แบบอย่างละตัวเท่านั้นค่ะลูกค้าไซส์คือเป๊ะตามที่แจ้งเลยค่ะลูกค้าราคาดีราคาประหยัดแถมจะส่งฟรีแม่โทรเบอร์หน้าจอหรือว่าแอดไลน์แอดได้เลยค่ะลูกค้าสามารถสั่งซื้อได้ทั้ง2ช่องทางเลยนะคะลูกค้าสำหรับใครที่มาดูคลิปนี้แล้วถูกใจกับงานเสื้อแบรนด์มือสองนะลูกค้าสามารถเข้ามาชมไลฟ์สดได้เลยเพราะว่าปกตินะคะช่องน้องเนทอะลูกค้าจะขายเป็นแบบงาน2แบบนะใครที่ชอบแบบไลฟ์สดก็จะเป็นสินค้าแบรนด์ US รวมเลยค่ะในไลฟ์สดมี2เวลาค่ะลูกค้าก็คือบ่าย2แล้วก็2ทุ่มด้วยกันค่ะลูกค้ามาเลือกชมได้เลยติดใจในคลิปมาต่อกันในไลฟ์สดได้ค่ะลูกค้าสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยค่ะลูกค้าเป็นกำลังใจให้น้องเนทด้วยลูกค้าช่วงนี้ก็มีคลิปลงให้เรื่อยๆเลยค่ะลูกค้าอาทิตย์ละ 2-3 คลิปนะแม่นะอยากได้งานอะไรสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะลูกค้ามีทั้งมือหนึ่งแฟชั่นจากประตูน้ำและมือสองราคาประหยัดในไลฟ์สดนะคะลูกค้าและช่วงนี้มีแบบคลิปงานเสื้อแบรนด์มาให้ในคลิปด้วยค่ะลูกค้าฝากกดติดตามด้วยนะคะแล้วเจอกันในไลฟ์หรือว่าในคลิปหน้าได้เลยค่ะลูกค้าสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณแม่ๆทุกๆท่านสวัสดีค่ะ